สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้เรามาอยู่กับผมนะครับสิงโตนำโชคนะครับวันนี้เราอยู่กับในหมวดเกมสล็อตนะครับเราจะมาเล่นเกม Monkey King นะครับของค่าย PG นะครับ ไม่รอช้าครับกดเข้ามาเลยครับรอโหลดสักครู่ bet ผมเตรียมมา 1,999 บาทนะครับ ตังทุนนะครับ 1,999 บาทผมเลือก bet ที่40 บาทนะครับ มากดไปเลย ลุ้นให้ scatter ติดกัน3ครั้งพอนะครับเกมนี้ เราจะได้ free spin นะครับ กดไปเรื่อยๆครับหรือเราจะใช้โหมด auto ก็ได้นะครับเนี่ยสามารถกดได้เลยเราสามารถระบุได้ว่าเราจะเอากี่ตานะครับให้มัน auto ผมเลือก50เลยเนาะ นั่งลุ้นไปยาวๆเลยครับเกม Monkey King ครับค่าย PG นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเล่นเกมนี้นะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับผมขึ้นไว้ให้แล้วนะครับหรือลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ปล่อย run auto ครับนั่งลุ้นยาวๆติด scatter แล้วครับเพื่อนๆหมุนฟรี8ครั้งครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะบวกเท่าไหร่นะครับ เริ่มเกมมายังไม่ถึงนาทีเลยนะครับ ไปครั้งที่1บองเข้า ยังไงต่อเลยครับครั้งที่2บองมาอีก2ครับ ยังไงต่อเลยครั้งที่3บองขึ้นขยายอีกช่องหนึ่งครับ คูณ2มาแล้วครับตอนนี้ ไปต่อเลยครั้งที่4ถ้าได้บองอีก2แถวนะ คูณ3มาแล้วครับตอนนี้ ยังไง บวกมา700แล้วนะครับจากการ free spin นะเหลืออีก2ครั้งนะ คูณ5มาแล้วครับ บวก1,000แล้วนะครับ ต่อเลยครั้งสุดท้ายนะครับเหลืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้โหคูณ6มาแล้วครับเพื่อนๆบวกไปอีก 1,800 นะครับโอ้โหในการ free spin รอบนี้นะครับ เราบวกมานิ่มๆแล้วนะครับตอนนี้1,000 กว่าบาทแล้วนะเพื่อนๆ เกม Monkey King นะครับของค่าย PG นะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากเล่นเกมนี้นะครับ add ไลน์มาได้เลยผมขึ้นไว้แล้ว หรือว่าลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับสมัครขั้นต่ำ10 บาทเท่านั้นครับ ไปดูกันต่อเลย ตอนนี้เราบวกมา1,000 กว่าบาทแล้วนะครับ ไปต่อมันต้องแตกอีก เชื่อผม ยังไง ยังไง นึกว่าจะติด free spin อีกครับ ได้บอง2ช่อง ยังไง บองมาอีกช่องหนึ่งครับยังไง ไม่ติดนะครับ ไปกันต่อเลย รอลุ้นบองอย่างเดียวนะครับกับ scatter นะครับ ไหลเรื่อยๆไหลเรื่อยๆ auto ไปเลยครับ ยาวๆครับ มาดิมาดิลงมาดิ บองขยายไปอีกช่องนึง ถ้าได้ scatter อีกนะครับ เราจะได้ free spin เนาะ ตอนนี้ก็ยังบวกอยู่1,000 กว่าบาทนะครับ เราเลือก bet อยู่ที่40 บาทนะตอนนี้ ไปต่อเลย ไปต่อเลย scatter มาอันเดียวนะครับ ต่อเลยครับ ขอให้เจอ scatter อีกอันนึงเถอะขอเถอะโอ้โหไม่ติดนะครับ อยู่ที่ไหนก็เล่นได้นะครับเกมนี้ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ เกม Monkey King นะครับของค่าย PG Slot นะครับถ้าเพื่อนคนไหนอยากเล่นเกมนี้นะครับ add ไลน์มาได้เลยผมขึ้นไว้แล้วหรือลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สมัครขั้นต่ำ10 บาทเท่านั้นนะครับโอ้โห10 บาทก็ลุ้นได้นะครับ bet มีตั้งแต่1 บาทขึ้นไปนะครับ ทีเดียว640นะครับเพื่อนๆอีกทีนึงมา ทีเดียว640นะครับ แตกง่ายนะครับเกมนี้ เกมมาใหม่นะครับ ราชาลิง ยังไง ไม่มาติดนะครับ ต่อเลยครับ scatter มาอันเดียวนะครับ เรื่อยๆเลยครับ บับ ถ้าติด scatter สัก3อันนี่จะดีมากเลยนะครับ ขยายไปอีกช่อง combo เรื่อยๆครับ combo เรื่อยๆครับ ขยายไปอีก combo เรื่อยๆเลยครับ200 กว่านิ่มๆ เราลุ้น scatter อย่างเดียวนะครับตอนนี้เพื่อนๆ เกม Monkey King นะครับหรือภาษาไทยเขาเรียกกันราชาลิงนั่นเองของค่าย PG นะ ลองเข้ามาเล่นได้ดูได้ครับ ลิงก์ผมทิ้งไว้ให้แล้วนะลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้ครับ หรือ add ไลน์มาได้เลยนะครับ Scatter ขาดไปอันหนึ่งนะเพื่อนๆ ไหลไหม ไหลไหมไหลเรื่อยๆแล้วครับ ติดอีกไหมไม่ติดนะครับ ครับวันนี้ผมก็พอแค่นี้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเล่นเกมนี้นะครับ add ไลน์มาได้เลยผมขึ้นไว้ให้แล้วนะครับหรือลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ